ก็ขออนุโมทนาบุญ กับญาติธรรม ที่มีความสนใจ ฝักใฝ่ในการฟังธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติธรรม ทุกๆท่าน วันนี้ว่าจะพูดเรื่องคนจิตสบาย <laughs> จิตสบายเนี่ย มันต้องหน้าตาไม่เคร่งเครียด เพราะว่า คือสีหน้าท่าทางหรือแววตาเนี่ย บ่งบอกถึงจิตใจ คนที่ มี ความเครียดอยู่ในจิตใจเนี่ยไม่ต้องดูที่ไหนแล้วดูที่ตาก็รู้ ดูที่ตาดูที่หัวคิ้ว ดูที่หู ถ้าตาแข็งแข็ง ถ้าดูที่มือสองข้าง ถ้านิ้วมือเกร็งๆแล้วก็ <laughs> ต้องออกให้ห่างนะ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจ แปลว่าเครียด สังเกตดูดิความเครียดเนี่ย จะเกิดขึ้นกับคนที่ตาแข็งๆ แล้วก็มือเกร็งๆ นิ่งจนเกินไปนี่ คนเข้าใกล้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันนะ ไม่รู้จะมาไม้ไหน สมัยนี้นี่เวลาเราเจอกันเนี่ยคือมานานแล้วล่ะเนี่ยสมัยนี้เราเป็นมานานแล้ว เวลาเราเจอหน้ากันเนี่ย คำแรกที่เรา มักจะพูดว่าตามธรรมเนียมไทยเนาะ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ใช่ไหม คนลาวเขาเรียกอะไรสบายดี เรียกว่าสวัสดี ต่อจากคำว่าสวัสดีนี่ เขาจะพูดคำอะไรต่อมารู้ไหม คุณสบายดีหรือเนี่ย ใช่ไหมคุณสบายดีหรือเนี่ย ผมก็ได้ยินเป็นประจำเวลาใครมาเยี่ยมผมมาพูดมาคุยอาจารย์สบายดีหรือ เขาเห็นว่าร่างกายผมดูไม่ค่อยสบาย แต่ก็ถามว่าอาจารย์สบายดีหรือ เดี๋ยวนี้เราเจอกันก็คุณสบายดีหรือ บางทีดูหน้าตา เนี่ย นี่ไม่น่าจะถามคำนี้ก็ได้นะ มันเป็นธรรมเนียมนะแล้วตอบว่าโอ้เราสบายดีเนี่ย ก็ถามกันไปต่อกันไปแบบบางทีใจมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะ คำถามก็ถามโดย มารยาท คำตอบก็นะตอบไม่รู้แล้วรู้รอดไปเลยสบายดี บางที เนี่ยถาม ไม่ตรงกับสภาวะที่เขาเกิดขึ้น น่าจะถามใหม่นะ ดูมองหน้าตาแล้วโอ้ คุณยังไม่บ้าหรือ มันนะ บางทีจะถามว่าคุณสบายดีหรือมันเปลี่ยนรู้เห็นหน้าตาแล้ว เห็นสีหน้าตาทางแล้วอยากจะถามว่าคุณยังไม่บ้าอีกหรือ เดี๋ยวนี้เป็นงั้นจริงนะ ไม่ใช่ยิ้มสยามเหมือนสมัยก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้หน้าตาเคร่งเครียดดูเอาจริงเอาจังกับชีวิตเหลือเกิน คุณรู้ไหมว่า ชีวิตเนี่ยมันไม่จริงกับเราหรอก มันทำให้เราต้องผิดหวังหลายๆอย่างไอ้ชีวิตตัวเราเองเนี่ยนะ เราจะไป หวังอะไรกับไอ้ รูปนามขันธ์ห้า <laughs> มันมีแต่เรื่องผิดหวังทั้งนั้นแหละ อย่าไปคาดหวังมันมาก เป็นเรื่องของไตรลักษณ์ทั้งนั้นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตา มันอยู่ที่เนื้อที่ตัวเราเนี่ย ภิกษุสมัยก่อนเนี่ยเวลาท่านเจอกันท่านถามว่ายังไงรู้ไหม อ๋อ ธาตุสี่ของท่าน ยังทนได้อยู่หรือเนี่ย ถามสภาวะเลยนะ <laughs> ธาตุสี่ของท่าน ยังทนได้อยู่หรือ ผู้ตอบ ก็ยังทนได้อยู่ ใ<laughs> ช่ไหม มันอยู่เพราะทนอยู่นะเนี่ย ทนอยู่นะไม่ใช่ว่า เรา อยู่แบบนั้นจริงแล้วมันต้องทนนะ เรานอนมา แล้วก็ฝึกยืนฝึกเดิน และต่อมาเนี่ยเราต้องทนยืนทนเดินทนนั่ง เนี่ยทนกับชีวิตเนี่ยต้องถ่ายต้อง กิน <laughs> มันต้องทนอย่างนั้นแหละนะมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน ของกายของจิต นะ สภาพที่ ไม่หนีจากไตรลักษณ์หรอก นะความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน มีความ ทุกข์ที่ทนได้ยากแล้วก็ไม่สามารถจะควบคุมได้จริง อย่าได้ไปคาดหวังอะไรมากเกินไป มันจะเกิดความยึดมั่นถือมั่น ถ้ายึดมั่นถือมั่น ในสิ่งใดเนี่ย เราก็จะเจอความทุกข์แน่นอนและไม่ผิดหวัง ในโลกนี้มีแต่เรื่องผิดหวัง <laughs> ไม่มีอะไรได้ ถูกใจจริงๆหรอก ได้แค่ชั่วคราวชั่วครู่แล้วก็ผิดหวังนี่แหละ ถ้าเรามองโลกแบบโลกนี้มีแต่ความผิดหวังรับรองคุณมีแต่สมหวัง <laughs> มองว่าในโลกนี้มีเรื่องผิดหวังทั้งนั้น ตัวเราเองก็ยังผิดหวังเลยนะ แล้วคุณดูนะแต่ละเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณดูนะแต่ละอย่างเรื่องผิดหวังทั้งนั้นเลยนะ แล้วโอ้นี่เรามีแต่ความสมหวังตลอดเลยเพราะมองสิ่งที่ผิดหวังอย่างถูกต้องเราสมหวังแล้ว <laughs> เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เราดูสิ <laughs> อย่าไปคาดหวังแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด เนี่ยคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นมากก็ทุกข์มาก ยึดมั่นถือมั่นน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่ยึดมั่นไม่ยึดติด มันจะไม่ทุกข์เลย ความยึดมั่นถือมั่นก็คือ มันต้องอย่างนี้เท่านั้น <laughs> นอกจากสิ่งนี้ไม่ได้ มันต้องแน่นอน ทุกอย่างต้องควบคุมได้ <laughs> นั่นแหละ เราสร้างกำแพงความผิดหวังเอาไว้แล้ว เนี่ย แล้วเราก็จะเป็นทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นของเราแหละ เห็นไหม คนที่เคยทำวัดสวดมนต์ในบทสวดมนต์ตอนเช้าท่านจะบอกว่าโดยย่อแล้วอุปทานในขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ <laughs> ทุกข์ทั้งหมดที่มีกล่าวมาเนี่ยความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพราก ความไม่ได้อย่างใจหวัง ความเหือดแห้งใจความเศร้าความโศกมันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นแหละ มีรักยึดมั่นถือมั่นในความรักก็ทุกข์เพราะความรัก ความโศกเกิดจากอะไร ความโศกเกิดจากความรัก ถ้าไม่รักไม่มีเรื่องโศกเศร้า อันนี้ไม่ได้สอนให้มองโลกในแง่ลบ ผมก็ไม่อยากให้มองโลกในแง่บวกเท่าไหร่หรอก อยากให้มองโลกในแง่ความเป็นจริงมากกว่านะ มองโลกในแง่ความบวกที่มันหลอกตัวเราเอง ในความบวกในเป็นสิ่งที่แน่ดีต่างๆเนี่ยบางทีมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เรามองในแง่ดีก็ดี แต่มันก็ยังไม่จริง เพราะดีมันก็ไม่แน่นอน <laughs> มองโลกในแง่ร้ายชีวิตเราก็ร้ายแต่มันยังไม่จริงในส่วนร้ายมันก็มีส่วนดีเหมือนกัน ถ้ามองโลกในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยมันอยู่เหนือดีเหนือร้ายเหนือบวกเหนือลบ มันพ้นไปจาก ความยินดียินร้าย เนี่ย ถ้าเรา ต้องการจะรู้สัจธรรมแล้วก็มองโลกในแง่ของความเป็นจริงจาก ความสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ มันเป็นความจริงทั้งหมดเลย เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มันปรุงแต่งขึ้นมาอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้เองเนาะ เราอยู่ในโลกนี้แบบเรียนรู้ซะ เราจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมัน เรียนรู้เราจะรู้ความจริง และจิตมันก็ไม่ยึดติดไปเองนะ เรียกยอมจำนนด้วยเหตุผล มันก็ยึดติดไม่ได้ นะอย่างเช่น ดูที่ร่างกายเราสิ ไม่อยากให้มันแก่ ไม่อยากให้ไม่ให้มันเจ็บ นะไม่อยากให้มันตาย อยากให้มันแข็งแรง มันไม่เคยเชื่อเราสักอย่างเลย พยายามปรุงแต่งต่างๆให้มันดีมันก็ชั่วครู่ตัวยามแล้วมันก็เหมือนเดิมอีกใช่ไหม ร่างกายมันก็ยึดติดไม่ได้ เนี่ยมีไว้เพื่ออาศัยป่วยไข้ก็รักษากันไป ได้อาศัยอยู่ นะ ขนาดร่างกายเรานี่มันยึดติดไม่ได้แล้ว ควบคุมไม่ได้แล้วแล้วคนอื่นที่คนรอบตัวเราล่ะ ลูกของเรา สามีของเราภรรยาของเราญาติของเรา <laughs> มันก็หวังจากเขาไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะนะ อย่าไปหวังกับสิ่งเหล่านั้นว่าจะได้ใจเรานะพยายามไปเปลี่ยนจิตใจเขาเปลี่ยน วิธีคิดของเขา แล้วก็เปลี่ยน ให้เขา ให้ได้อย่างใจเราเนี่ยมันทำให้เราเป็นทุกข์มาก ใจเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลย แล้วจะไปเปลี่ยนเขาได้อย่างไรนะมันต้องเข้าใจเขาดีกว่า เปลี่ยนจิตมาเข้าใจเขาซะ เขาก็เป็นเขาอย่างนั้น แล้วเข้าใจเขาแต่เราไม่เป็นอย่างเขาก็แล้วกัน เราอยากให้เขาเป็นอย่างเราก็ทำตัวอย่างให้เขาดู อยากเป็นคนดีอยากให้เขาเป็นคนดีก็ทำดีให้เขาดู เขาดูเราเขาก็เปลี่ยนเอง เรายังดีไม่ได้แต่เขาดีได้อย่างไร เรายังคนขี้โกรธอยู่ให้เขาไม่โกรธได้ยังไงคุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะเนี่ย แต่เราเองอะกำลังพูดมากและโกรธให้เขาดูด้วย อย่าได้ไปคาดหวังโดยเฉพาะในตัวบุคคลยิ่งคาดหวังได้ยากมาก อย่าได้ฝากความหวัง ของเราไว้กับ ใครคนใดคนหนึ่ง อย่าได้ฝากความหวัง มีอะไรก็พูดคุยกันอยู่ด้วยกันตามปกติ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในกฎของความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่ากฎพวกนี้ มันช่วยทำให้เราได้รู้ทันแล้วก็ใช้ชีวิตให้มัน กลมกลืนกับธรรมชาติ ใช้ชีวิตเราให้กลมกลืนกับเขา นะถ้าไม่กลมกลืนเมื่อไหร่แล้วก็มันเกิดการขัดแย้ง เนี่ยขัดแย้งกับธรรมชาติฝืนกับธรรมชาตินี่ธรรมชาติเอาตาย ลงโทษเราจนเจ็บช้ำช้ำใจ และโทษใครไม่ได้เราเองนั่นแหละวางใจไว้ผิดไปยึดมั่นยึดติด ชีวิตจึงมีแต่เรื่องเฉาๆไม่มีความสุข ใช้กายใช้จิต ด้วยสติปัญญาที่เป็นอิสระ ใช้ให้เขามีทำความดีมีประโยชน์ เนี่ยป่วยไข้ก็รักษากันไปไม่ได้ทอดทิ้งแต่ว่าเป็นเพียงแค่อาศัยกายอาศัยจิตชั่วคราว เพื่อทำประโยชน์ ที่เกิดมาในโลกนี้ อย่าลืมนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่น อะไรมากมายนักเราจะเป็นทุกข์ในภายหลัง นะ ทุกข์อะไรไม่เกินความยึดติดยึดมั่น เนี่ยสิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา อยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ จิตสบายแล้วก็ ให้ระวังเรื่องจิตใจเรา อย่าได้ไปเปลี่ยนแปลงสิ่งภายนอกต้องเข้าใจสิ่งภายนอกดินฟ้าอากาศ เขาก็เป็นเขาอย่างนั้นความร้อนความหนาว เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนใกล้ตัวเราก็เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอก กายเรา เนี่ยสิ่งเหล่านี้ ดูแลให้ดีๆ ถ้าเกิดเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเราก็เรียนรู้ สิ่งภายนอกเราไม่สามารถจะจัดการได้และบางทีเราก็หนีไม่พ้น แต่เราสามารถจัดการที่จิตใจเราได้เป็นสิ่งภายใน รู้จักยอมรับและเข้าใจ แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอกอย่างรู้เท่าทัน เราจะได้ไม่ทุกข์ ปัญหาต่างๆไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก ไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง เกิดจากจิตของเราต่างหาก จิตของเราที่มันไปปรุงแต่ง เป็นความคิดที่พอใจไม่พอใจ ใช่ไหมเนี่ย กิเลสอยู่ที่ใจเราอ่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยไม่ได้สิ่งภายนอกเลยไอ้ตัวกิเลสในใจเราที่เกิดจากความอยาก ได้อยากดีอยากมีอยากเป็น อยากทำลายอยากหนี <laughs> แม้กระทั่งอยากหลุดอยากพ้นก็เหมือนกันนะไอ้พวกนี้มันเป็นตัวตัณหาตัวสมุทัยนะ มันผิดที่ใจเรา ไม่ได้ผิดที่ข้างนอก พอเกิดเหตุการณ์ข้างนอกปั๊บ ดูแม้กระทั่ง สิ่งแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็คนอื่นแล้วก็ร่างกายของเราด้วยเป็นสิ่งภายนอกนะ ใจเราก็เกิดอะไร รู้ไม่ทันคิดปรุงแต่ง คิดปรุงแต่ง เป็นความพอใจไม่พอใจ เนี่ยมันเกิดที่พอใจไม่พอใจก่อนเริ่มก่อวอร์ดแล้ว จิตเราคิดพอใจไม่พอใจ แล้วเราไม่เห็นนะ เราไม่เห็นไม่เข้าใจ เราก็เข้าอยู่ในความพอใจไม่พอใจเลย เข้าไปในอารมณ์ ที่เกิดจากจิตที่มันปรุงแต่งในความพอใจไม่พอใจ เข้าไปอยู่ในอารมณ์นั้นตัวมันเป็นตัวเรา ตอนนี้มันก็คิดเรื่อยไปเดี๋ยวก็ คิด ไปทางพอใจจิตมันก็ดีฟูพอคิดไปทางไม่พอใจจิตเราก็แฟบ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงคุ้มดีคุ้มร้าย แล้วไม่คิดจบแค่นั้นนะ เราคิดไม่เลิกอ่ะ คิดไม่รู้จบอีก เวลาจะนอนก็ไปคิดต่อ มันคิดค้างคาใจ จนคิดค้างคืน เคยไหมคิดค้างคืนอ่ะ คิดค้างคืนอ่ะคิดไม่เลิกนะความคิดก็ค้างคืนได้นะเนี่ยกลางวันก็คิดกลางคืนก็เอาไปคิดต่อเลิกคิดก็ไปฝันต่อไม่ได้คิดค้างคืน คิดข้ามคืน คิดไม่รู้จบ จนสว่างแล้วยังนอนไม่หลับเลย นะ เพราะเราไม่เห็นอารมณ์ตัวเอง นอนไม่หลับ บางทีถ้าคิดมากเกินไปก็ เข้าโรงพยาบาลบ้านสมเด็จก็มีนะ จิตใจคลุ้มคลั่งคลุ้มดีคลุ้มร้ายจิตไม่ปกติ ทำให้จิตเหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่ปกติ เข้าโรงพยาบาลบ้านสมเด็จตั้งหน่อย แล้วก็ออกมา บางทีร้ายแรงกว่านั้นอีกนะ คิดจนเป็นโรคพาคิดสั้น เห็นไหมโรคพาคิดสั้น ไม่ใช่พากินสันนะพาคิดสั้น หาเรื่องฆ่าตัวตายแหละ นะคิดมากมันถ้าคิดทุกข์มากมันมีสิทธิ์ที่ฆ่าตัวตายได้ เนี่ย พอตายแล้วก็จบ เกิดชาติใหม่ก็ไปคิดต่อในชาติหน้า ระวังให้ดีของเรื่องการปรุงแต่งของจิต ที่เป็นความคิดขึ้นมาเนี่ย คิดแบบไม่ตั้งใจคิดเนี่ย ระวังให้ดีนะต้องมีสติรู้ให้ทัน จิตเราจึงไม่เป็นอิสระ ก็เลยจิตมันไม่สบายละ จิตไม่สบาย นี่ถ้าหากว่าเรารู้จักที่จะ ใช้ชีวิต ด้วยเอาความรู้สึก ตัวนำหน้าความคิด ใช่ไหมทุกวันนี้เราใช้ความคิดนำหน้าความรู้สึกตัว เราลองมีความรู้สึกตัวก่อน ให้นำหน้าความคิดเขาไว้ มันจะรู้ทันความคิดนะ มันเริ่มคิดปั๊บเรารู้สึกในความคิดความคิดก็จบตรงนั้น มันขาดตรงนั้นเอง เอาความรู้ตัวนำหน้าความคิดปรุงแต่ง จิตจะเป็นอิสระเลย จิต พอเริ่มมีความคิดมาปรุงแต่ง พอรู้สึกตัวนั้นจิตมันจะดีดตัวเองมันออกมา ความคิดมันก็อยู่ไม่ได้หรอกไม่มีที่ตั้งมันก็ดับไปเพราะความคิด กับความรู้สึกตัวเนี่ย มันเป็นคนละส่วนกัน ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นจิตล้วนๆความคิดคือสิ่งที่ ปรุงแต่งปลอมแปลงเข้ามา เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามา ใช่ไหมมันคนละอันกันนะระหว่างจิตกับความคิดอ่ะ แต่มันอาศัยด้วยกัน อาศัยเราเรียนรู้จิตได้จากความคิด และเห็นความคิดก็คือจิตนั่นแหละคนละอันกัน มันเกิดไม่พร้อมกัน <laughs> ความรู้สึกตัวเนี่ยมันเกิดอยู่ก่อนไอ้ความคิดมันมาที่หลัง เราไม่เคยเชื่อความรู้สึกตัวเลยเราไปเชื่อแต่ความคิดจิตเลยมัวหมองอยู่เรื่อยๆนั้นถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตด้วยมีความรู้สึกตัวนำหน้าความคิดมาแล้วก็จิตจะเป็นอิสระเลย จิตอิสระเนี่ยมันเป็นจิตที่มันสบายนะเพราะไม่ถูกความคิดอะไรปรุงแต่ง มันเป็นคุณภาพชีวิต <laughs> เนี่ยมันเป็นความสุขที่อยู่เหนือสุข <laughs> เนี่ยจิตที่มันรู้สึกและมันสบายสบายเนี่ย จิตสนุกกับจิตสบายก็ต่างกัน จิตสนุกนี่มันเหน็ดเหนื่อยนะสนุกนี่ก็จิตเหนื่อยนะหัวเราะทั้งวันเหนื่อยนะ แต่จิตสบายเนี่ยไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องแบกไอ้ความสนุกเอาไว้ คนเราชอบความสนุก แต่ ไม่ชอบความสบายมันไม่มีอะไรทำ <laughs> นะ เนี่ยไอ้ความสบายของจิตเนี่ยทำให้สุขภาพจิตดี สุขภาพกายก็ดี เนี่ยสำคัญอ่ะ จิตสบายว่าเป็นจิตมีเป็นคุณภาพของชีวิต ถ้ามันปรุงแต่งมากๆไม่เป็นไรหรอก เรามีวิธีการที่จะจัดการกับไอ้จิตที่มันปรุงแต่งที่เราไม่ได้ตั้งใจมัน ถ้าเราตั้งใจคิดตั้งใจปรุงแต่งเนี่ยมันสั้นมันไม่ยาวหรอก มันจบในเนื้อหาในเนื้อความมัน เนี่ยปรุงแต่งเรื่องของการทำงาน มันสั้นมันไม่มาก คือเราตั้งใจที่จะคิดขึ้นมาเนี่ย ตั้งใจคิดขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว ด้วยสติ เนี่ย แล้วมันก็จบตัวมันเองได้ แต่เราไม่ตั้งใจคิดมันจรมาแล้วเราก็ไปเชื่อมัน มันยาวมากมันคิดค้างคืนคิดข้ามคืน ก็ไม่ยอมจบเพื่อจิต ที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดมันมาปรุงแต่ง หากเรามีสติเนี่ย สติเนี่ยมันช่วยพาจิต ออกจากความคิดในปรุงแต่ง ออกมาได้ สติเท่านั้นเป็นผู้ที่ช่วยพาจิตออกมาจากความคิดปรุงแต่ง เราจะคิดเพื่อจะออกจากความคิด มันก็จะเหลือแต่ความคิดอีก <laughs> เรามีสติมีความรู้ตัวคือรู้ทัน ในความคิดนั้นไปแล้วก็ จิตก็เป็นอิสระ ทันทีเลยไม่ต้องไปคิดช่วย นะสติ เราได้ยินความหมายมาบ่อยก็คือความระลึกได้ คือจำตัวเราเองได้จำได้ไม่ลืมคือสตินะ บางคนคำว่าสตินี่ไม่เข้าใจ ระลึกได้จริงก็ไม่เข้าใจเราจำได้ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรารู้ตัวเรากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้เรียกว่าสติเราจำได้แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ เราจำได้แล้วว่าจิตมันกำลังคิด <laughs> ไอ้นี่คือความจำได้ไม่ลืมตัว เรียกว่าความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนี่มีสองคำนะมีรู้สึกคำหนึ่งกับตัวอีกคำหนึ่ง ตัว คือกายคือจิตที่เรายึดติดว่าเป็นตัวเรา ไอ้ความรู้สึกเนี่ยก็คือตัวสตินะ มันมีตัวสติ แล้วก็มีตัวคือกายคือจิต แต่เรามีแต่ตัวไม่มีความรู้สึก นะส่วนมากมีแต่ตัวคือมีแต่กายแต่จิตทำงานกันแต่ไม่มีความรู้สึกมันก็ไหลไปตามกิเลส ถ้ามีความรู้สึก ก็คือสติ เนี่ย คอยรอบรู้ว่าตัวกายจิต ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอันนี้ปลอดภัย คนที่ไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยก็ไม่ต่างคนที่ตายแล้ว คนตายแล้วเนี่ยมีแต่ตัวแต่ไม่มีความรู้สึกใช่ไหม <laughs> นะถ้าเราไม่มีความรู้สึก ว่าเรากำลังทำอะไรกำลังคิดอะไรเนี่ย เราคือคนที่ตายแล้ว เราจึงถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่อยากจะเป็นคนตาย อยากจะเกิดอยากจะมีความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆ และเราจึงควรจะดำเนินชีวิต ด้วยการ หมั่นเจริญสติอยู่เนืองนิด เจริญสติอยู่เนืองนิด คือทำบ่อยๆอ่ะ <laughs> เราจะได้มีความรู้สึกตัวแล้วก็จะได้มี ชีวิตอยู่บนโลกนี้ เมื่อตัวยังอยู่เรามีความรู้สึก การเจริญสติทำที่ไหนอ่ะ ก็ทำที่ตัวเราที่กายที่จิตเราเนี่ย เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน อย่าไปรอว่าจะต้องไปทำที่นู่นปฏิบัติที่นี่ ไม่จำเป็นหรอก เราทำได้ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนบนเตียงด้วยซ้ำไป เนี่ยจะบอกวิธีการ เจริญสติในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งอ่ะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ใช้คำพูดทางราชการแล้ว ถ้าลูกทุ่งก็ถนัด